สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรามาเจอกันแล้วครับ ใน หนุกหนานงานอสมนะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกทุกคนนะครับมาดูนะครับวิธีแก้ไขนะครับในการเอ่อที่เข้า ทำรายงาน Smart อสมหนึ่งไม่ได้นะครับ มันจะต้องแก้ไขยังไงนะครับทำแบบไหนถึงจะไปทำรายงานตรงนั้นได้เดี๋ยวไปดูวิธีแก้ไขนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันนะครับไปครับผม เอาครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับวิธีแรกนะครับที่ผมเน้นทุกครั้งนะครับ ตั้งแต่คลิปผ่านๆมาเลยครับ เน้นทุกครั้งคืออย่าลืมนะครับอย่าลืมไปเปิดตำแหน่งนะครับอย่างแรกนะครับ เปิดตำแหน่งตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ เปิดตำแหน่งตัวนี้นะครับเข้าไปเปิด ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้ นะครับดาวเทียมมันจับจุดพิกัด ของเราได้นะครับการทำงานต้องเปิดตำแหน่งทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า แบบนี้ ไม่ได้เป็นทุกเครื่องนะครับ เครื่องผมไม่เป็นนะครับเครื่องผม ไม่เป็นนะครับ อ่าผมจะเข้าไปเลยนะครับที่การตั้งค่าเนี่ยนะครับการตั้งค่าตัวเครื่องผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปดูบางคนบางเครื่องนะครับบางเครื่องบางยี่ห้อก็มันจะเขียนว่าการแสดงผลหน้าจออะไรเงี้ยครับให้กดเข้าไปนะครับ และให้ทุกคนมาดูไล่ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดตัวอักษรนะฮะ เนี่ยนะครับให้กดเข้าไปนะครับ คนส่วนใหญ่ที่จะเป็นนะครับคือคือคนที่ ง่ายๆว่าที่มีปัญหาระบบสายตาครับ คือ จะบอกว่าคนแก่ก็ <laughs> ยังไงยังไงอยู่นะครับคือคนที่ มีอายุหน่อยนะครับที่เขา ต้องเลื่อนเนี่ยครับเลื่อนมาเป็นแบบนี้ครับเลื่อนมาเป็นที่ ขนาดตัวอักษรที่มันใหญ่สุดเนี่ยครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขอออกก่อนนะครับ นะครับ อ่า เนี่ยฮะเดี๋ยวให้สังเกตเดี๋ยวให้ทุกคนสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวอักษรใหญ่นะครับเวลาขึ้นงี้ครับมันจะขึ้นแค่นี้นะครับที่เห็นชัดๆคือเห็นแค่สี่ช่องนี้นะครับ จะไม่เห็นข้างล่างนะครับ บางคนจะเข้าไปทำงานทำรายงานนะครับบางคนกดตรงนี้ไม่เข้าเข้าไม่เข้าเลยนะครับ เข้าไม่ได้เลยแล้วก็ เข้าไปแล้ว กดอะไรไม่ไปเลยครับกดอย่างเงี้ยไม่ลงครับกด ใส่จำนวน ก็ไม่มาครับ นะฮะ ทำไงครับก็ให้กลับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ นะฮะกลับไปที่การตั้งค่านะครับ ไปอย่างที่ผมว่านะครับ ไปดูนะการแสดงผลหน้าจออะไรพวกนี้นะครับ แล้วไปดูว่าขนาดอักษรน่ะ ของคุณที่ใช้อยู่ขนาดเท่าใดนะครับ ให้เลื่อนลงมาให้เล็กที่สุดนะครับ ของผมจะใช้ประมาณนี้อ่ะผมจะลองใช้ประมาณนี้ให้ดูนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เล็กประมาณขนาดนี้นะอ่ะผมออกเลย นะฮะแล้วให้ดูความความแตกต่างนะครับ อ่ะ ครับผมเข้ามาที่หน้าแอป Smart อสมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ เห็นไหมฮะ เริ่มเห็น จากเห็นสี่ช่องนะครับ จากเห็นงานแค่สี่ช่องนะครับ ก็เห็นเป็นหกช่องนะครับ คือต้องต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถึงจะเข้าไปทำได้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เนี่ย แค่นี้ครับ ง่ายๆเลยนะครับ จะมีสองอย่างนะครับสอง สอง สองคลิปสองทิป สองคลิกอ่ะ เรียกผิดเรียกถูกไปหมดครับ จะมีแค่สองทริคเท่านั้นเองนะครับ ที่ ที่เราจะต้องทำ นะครับ คือไปเปิด ตำแหน่งก่อนครับ ถ้าทำไม่ได้ ให้ทำอย่างที่ผมดูก็คือ เข้าไปดูที่ที่ขนาดตัวอักษรว่า ตัวอักษร ใหญ่หรือเปล่า แต่ที่ผมเจอมาคือทุกคนที่เอามาให้ผมดูให้ผมแก้ไขคือ ตัวอักษรเขาใหญ่ทั้งนั้นเลยแบบตัวอักษรใหญ่สุด แล้วจะเข้าไปทำรายงานไม่ได้เลยนะครับ ให้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วผมบอกเลยนะครับว่า ไม่ใช่จะเป็นทุกเครื่องนะครับ มันจะเป็นเฉพาะบางเครื่อง เครื่องผมไม่เป็นนะ เข้าใจกันตรงกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้เข้ามาบอกวิธีแก้ไขให้แล้วนะครับว่า ถ้าเข้าทำ รายงานอสมหนึ่งไม่ได้นะครับ จะมีวิธีแก้ไขแบบไหนเพิ่มนะครับ นะฮะก็คือ สังเกตที่โทรศัพท์ของ ทุกๆคนก่อนนะครับว่า ได้มีการ ปรับนะครับ ของขนาดตัวอักษรหรือเปล่านะครับ ถ้าปรับขนาดตัวอักษรใหญ่แล้วนะครับ ให้ปรับลงมาอย่างที่ผม บอกไว้นะครับ ให้ปรับลงมาแล้วก็เข้าไปทำดูนะครับ เพราะว่า วิธีนี้ผมเจอมา สองสาม เคสแล้วแล้วเป็นแบบอาการเดียวกันครับ คือ ปรับตัวอักษรใหญ่นะครับ ก็เลยทำรายงานไม่ได้นะครับ พอปรับตัวอักษรให้เล็กลงก็กลับทำรายงานได้ตามปกตินะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกับอสมที่มีอายุนะครับ ที่สายตา ไม่ค่อยจะดีนะครับ ต้องต้องต้องปรับตัวอักษรใหญ่ๆนะครับ นะฮะก็ ง่ายๆนะครับ แต่จะเน้นย้ำนะครับว่ามันไม่ได้เป็นกับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมจะไม่เป็นนะครับ จะเป็นโทรศัพท์แค่บางรุ่นเท่านั้น แล้วก็ จะมีนะครับโทรศัพท์บางรุ่นเลยนะครับ ที่ผมไปรับทราบมานะครับ มีโทรศัพท์บางรุ่นที่ไม่สามารถนะครับ รับแอป Smart อสมได้เลยนะครับ ไม่รองรับนะครับ คือโหลดแอปเข้าได้นะครับ แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เข้าก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะไปหาข้อมูลมานะครับ ว่า มี โทรศัพท์รุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างนะครับ ที่มีปัญหานะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บ ข้อมูลต่างๆมานะครับว่า โทรศัพท์รุ่นไหนบ้างที่ เป็นแบบนี้แต่แก้ไขได้กับรุ่นไหนที่ เป็นและแก้ไขไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่า มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม